สวัสดีครับ ช่องพาย love ครับ วันนี้พอ มาแต่ตัดข้าวโพดเอามาขายพี่น้องเอาก็มาขายให้แม่ ข้าวโพดสดๆครับผู้เฒ่าปลูกเล็กน้อย สี่หาแถวพี่น้อง แล้วก็มีแม่ FC ใจดีนะคะ ซื้อนมมาฝากชาย love ซื้อนมมาฝากชาย love แล้วก็มีผลไม้นะคะ มี แก้วมังกร แตงโม นะคะ นมให้ชาย love นม กินวันละนิดนะคะ ไม่ได้กินครั้งเดียวหมดนะคะ กินวันละนิด แล้วก็มีของฝาก ให้น้องเกื้อด้วยนะคะ โอ้พิซซ่าอีหยัง พิซซ่า homemade ร้อนๆจากเตาอะเว้ย คุณชาย love ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตกพรึมๆ
ใช้แก้วมังกร
ฝนตกยี่พอเอาต้นข้าวโพดมาให้ลูกชายกับลูกสาว กินได้เลยลูกกินเลย เอาไปกินดู
คือใช้แก้วมังกรมา
แก้วมังกรพูนเอามาให้ชาย love กินแน่ ลองมาให้ชาย love หัวมีของกินยางห้นไปห้นมาเหรอลูกชาย นมกินแล้วลูก กินวันละสองเวลาพอ อ่ะย่างไป เอาหน่อยอย่าง นั่น
นี่ก็ออกมือเอาออกจากบนนี้
ลูกเอาออกเอาออกเบิ้ง
ลูกใหญ่ดีแก้วมังกร
เดี๋ยวพ่อจะเอาแก้วมังกรให้ชิมดูก่อนอย่าเพิ่งปาดเยอะ เอาจักหน่อยก่อน แก้วมังกร คนชิมบึง
หวาน
ชิมแล้วก็ไปให้ลูกชาย
หวานดีหวานดี
วันดีวันดี อาหารเสริมชาย love นะครับ อาหารเสริม
ลองชิมดูก่อนครับ
บำรุงร่างเอาไปลองชิมครับไปลองชิม
ลองชิมดูก่อนครับ
บ่ไปนะจะยืนอยู่ตรงนี้นะฝนน้อย หิวแห้งได้บ่หิวแห้งได้บ่เห็ด บ่กินอยู่ตัวนี้
โอ้ว่าให้แม่กินมันเลยไหม
ให้แม่จะค้ำแน่ ให้แม่พิมพ์จะค้ำแน่ กินได้กินได้ แม่พิมพ์ก็ได้กิน
แต่ก็กินดีบ่
กินดีอะเนาะ
กินแต่ของสูงของราคาแพง
กินของสูงกินราคาแพงพอว่า ที่พอพ้นจุ่ม กินแต่ของสูงกินของราคาแพง กินแต่ของอันเจ้าของบ่มี ใส่แต่เงินซื้อ นี่ถ้า FC มาซื้อมาให้คือสิบ่ได้กินดอก love นี่ <laughs> โอ้หน่วยบักไง
แก้วมังกรครับ
บ่ต้องเฮ็ดชิ้นน้อยดอก
กินสักนี่ละ
เออ
สองเปียง ต้องพาสามหน่วย
แซ่บบ่วะ เอ้า เครื่องมันก็กินพอคน
คนปอก ก็ต้องกินน้ำแน่ตัวเนาะ
คนปอกก็ต้องกิน คนปอกก็ต้องกิน
ลองชิมดูก่อนครับ สักหน่วยครับพาสักหน่วยแล้วกัน หน่วยเดียวบ่
อันสองหน่วย
หน่วยเดียวก็ มีสองหน่วย
เป็นมาเป็นสามหน่วยสามหน่วยพอแล้ว
แม่บ้านไหนกินเลย
แม่ก็ ให้กินน้ำกันนี่ล่ะอย่ากินหลาย
นะครับ
ของมันแพง
ที่เหลือไว้ใส่บาตร ที่เหลือไว้ใส่บาตรนะครับ
เอาไว้ใส่บาตรแน่ข้าวโพดกระต้มใส่บาตรแน่ โอ้หรือนับมาตามราคาเขาสั่ง
บอให้นับ
ข้าวโพด ข้าวโพดพี่น้องข้าวโพดข้าวเหนียว หักสดๆจากสวน อยู่ฝั่งหนอง <laughs> ปลูกอยู่ฝั่งสระ พอเลย ฝั่งน้องฝั่งน้องน้องหมู่บ้านนะพี่น้องอ่ะไป
มาแล้วครับ
ไปอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ร้อนลนครับร้อนลน ไม่สวยไม่สวยขาด้วยลูกโอ้ยผ่าแห้ง
เด็ดดีๆพักก่อน
ให้กินให้กินให้กินใช้สิขาด อยู่แห้งอยู่แห้ง อ่ะเพิ่มพลังครับเพิ่มพลัง
อยู่จะได้เอาดีแต่ว่า ไม่เลิก
โอ้ยเห็นง่าหน่อยเขาเลยเห็นบอลในง่าหน่อยปล่อยปล่อยปล่อย
จ้าก่อน
ให้เขาหย่ำแน่โอ้ย
ครับที่สวยก่อนน้อง love
ครับ
กินแล้วก็เนื้อแตกเลย
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอาละครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วลูก พอแล้ว
ข้าวโพดปลูกเองต้นปลูกเองไม่ได้ใส่ยานะครับ ก็กินได้อ่ะ ห่อนห้นห่อนห้น ร้อนลนร้อนลนแต่แตงโมงดนะครับแตงโมแตงโมเดี๋ยวพ่อแตงโมไม่กินหรอแตงโมไม่
แต่นี่เหรอจะปาดใช่ไหม
มอแตงโมก็ไม่ต้องก็ได้หรอวะ เอาลองมาชิมสักหน่อย ทั้งให้ลูกกินทั้งยันยานพี่น้อง <laughs> คลั่มแนวอยู่แนวกิน <laughs> กินของอันยางละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง คลั่มแนวกิน love นี่คืออาการของ คนจะลงแดงแล้วนี่แนวกิน อีพอ บักโม แตงโมต้องทำความสะอาด แตงสุกไหม
เก็บระบบตาย
โอ้สุกดี
โอ้
อย่าให้กินเยอะกินเยอะไม่ได้ อาหารหลักคือยานะครับ อันนี้คืออาหารเสริม อาหารเสริมเล็กน้อยแค่นั้น เพิ่นว่าเป็นแตงหยังเกาะแตงปลายๆมันแหละนะ
อืม
ครับ ครับเอาให้ร้านเนี่ย
อยากกินมาเลยลูก
ครับ ปาดเป็นเปียงไม่ต้องปาดแบบนี้แม่เอาไว้ขึ้น
อืม
ปาดมีเปลือกน้ำให้ร้านนั่น
โอ้ลูกเลย
เขาบอกเข้าใจนะพ่อใหญ่จิก
เดี๋ยวมันทำกัดเอาเดี๋ยว
ปาด
ตัดครึ่งเลยนะตัวนี้เอาตัวนี้ตัดครึ่ง
เขาต้องเครื่องก็ได้น้อยๆนั่น
เออ
อืม
นั่นแหละ
ครับ
ขอบคุณครับก่อน
นี่เอาคน
คนคือกินดีแต่ว่า
หวานบ่
กินหลายพอดีเลย
กินหลายก็เหี่ยวดุตัวเนาะ <laughs> บรรยากาศแบบนี้กินแตงโมครับ กินหลายก็เหี่ยว โอ้ยเนาะ เต็ม โอ้แสบบ่พ่อ ไหน แสบบ่ลูกโอ้ย
มันสุกบ่
ได้กินย้อนพี่ love ด้วยนี่ <laughs> ได้กินย้อนพี่ love ด้วยนี่ แสบบ่นางเกลือ
นี่ครับปาดแล้วครับ ปาดเปลือกออกแล้วครับ
ของแสบของแสบ โอ้โห ของฝากจาก FC นะครับขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ คู่คู่คู่คนนะครับ FC เดินทางปลอดภัยนะครับ FC มาจากกรุงเทพ ไม่ประสงค์ออกนาม ครับไปแล้วครับ เสิร์ฟถึงที่ครับเสิร์ฟถึงที่
เอาดีมาก
เอาอีกบ่
ไม่พอแล้วพอแล้วไม่ต้องให้กินหลายหลานนะ
ครับ
หลานหน่อยให้กินน้อยๆแต่ว่าสร้างให้กินหลายๆ
ตาสวนเลยวะ
เอา บนสูงอากาศสูง
สูงๆยำนี้ให้ยำก็แน่วู้ย
เอา เครียดอีกเลย
เครียดดี <laughs> เครียดดีอ่ะเอาให้แม่กินด้วย ยำบ่ล่ะคุณเธอ
เป็นยำไม่ยำแล้วทำอะไรลูก จ้าเฉยๆ
ยัดใส่บ่
อะไรอะไรอะไร เกลียดแล้วครับ เกลียดแล้วครับพ่อเอียงนะครับ
นั่น
พ่อเอียงแล้ว
เขาเอียงเลย
ตาสวดเรา
ตาสวน
พ่อเอียงเรา
ป้อนมาทัดใจพอแล้วลูกกินซ้ำนั่นละ
มาแล้ว มันกว่า
ของฝากจากแม่ FC ให้แม่ FC สุขภาพแข็งแรงนะ love เด้อให้แม่ FC ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ love จังสิได้กินอีก love สิได้กินหลายๆให้แม่ FC ทุกคนถือ ลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่ง คู่ขู่คู่คนเด้อครับเด้อพอแล้วครับกินทำนี่พอแล้วครับร้อนรนมากเลย แม่พิมพ์ กินซ้ำนี่ละลูก ดูว่ากินต้นข้าวโพดกินทิ้งกินขว้างจังเลย ดูลูกสมุนเรา ทุกแกทุกมุมเลยพี่ป๋องอะไรก้อนอะไรดำๆเล็กๆนั่นครับ ก้อนอะไรเล็กๆ บรรยากาศฝนตกปรึมๆฝนตกปล่อยๆพี่น้องไปไหนไม่ได้นะครับอยู่บ้านอย่างเดียวครับ อยู่บ้านอย่างเดียวไปไหนไม่ได้
โอ้มันพูดเยอะ
เลือกเอาตัวอันที่บ่ค่อยสวยอันไว้ถ้ากินตัวเล็กงามๆเอากระคัดไว้ตั้งหากลูกเอาไปเพิ่น เทเลยเทเลยเอาสาดมาปู เอาข้าวโพดไม่เพิ่นสั่งข้าวโพดแล้วพี่น้องพี่พอก็ได้อ้อยกรอบ กับต้นข้าวโพดมาให้ลูกชายนะครับกับลูกสาว อร่อยอร่อยนะครับชาย love ฝนตกลิ้นกินแล้วก็นอนครับพี่น้อง ค่ะนี้แม่ love กับว่ามีหยังหลายนะพี่น้องแม่ love พยายามสิหาคลิปดีๆมาลงให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ